อืม
내가 하면 흠 세상에 넌 하나뿐인걸. 근데 왜 이래 네 얼굴에 침 뱉니?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K M E KEN ใครไม่เคอะไรกะ มีเคนจ้า ตบมือแล้ว วันนี้ก็แบบหายกันไปนานแล้วหลังจากที่ react ล่าสุดเพลงของ Twice กับเพลง I Can't Stop Me ไป วันนี้ก็กลับไปทำ reaction อีกแล้วนะคะ เป็นการ reaction วงที่ต้องบอกเลยว่า เป็นวงที่มากความสามารถอีกหนึ่งวง แล้วก็เอ่อเป็นตัวแม่แห่งวงการเกาหลีด้วยนะคะ นั่นคือวง MAMAMOO ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ MAMAMOO นะคะ กลับมาเป็นมินิอัลบั้มที่ สิบ แล้วเธอที่มีชื่อมินิอัลบั้มว่า Travel ไม่ก็ Travel สองอย่าง อ่าซึ่งก็คือเอ่อมากับเพลง title ที่มีชื่อเพลงว่าเอยาไหม
เอีย
เฮีย
เอถ้าเป็นฮวาซาก็เอเอ เอ กัดฟันแบบนี้ใช่ แล้วก็หลังจากที่แบบว่าหายกันไป หลังจากที่ comeback เป็นเพลงแบบ title ล่าสุดนั่นก็คือเพลง Hip เธอเมื่อประมาณ สิบเอ็ด เดือนที่แล้วเมื่อเนี่ยอีก สิบ วันอีกสิบวันวันที่ สิบสี่ นี้ Hip ก็จะครบ หนึ่ง ปีแล้วเธอเออใช่แต่ว่าเราก็เห็นแบบ MAMAMOO แบบ comeback กันไม่ขาดสายเพราะว่าเขาแบบเหมือนไปโซโล่กันแล้ว แล้วก็วงก็แบบ หก ปีอะปีหน้าคือครบรอบสัญญาแล้วก็แบบต้องมาคุยกันเรื่องสัญญาว่าจะแบบจะต่อสัญญากันหรือเปล่าใช่เออก็อยู่มานานเหมือนกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวถามก่อนว่าเป็น main ใครในวงมามาอะไรกันมาอะไรกัน MAMAMOO ป่ะ เธอเฮ้ยคนนี้มันโดนตกคาฉันเปิดคลิปให้ดู
โซล่า
เออโซล่าจริงเธอ
ชอบภาษา
อ่าฮาวาซาหนูฉันก็ชอบฮาวาซาใครอีกไหม อ่ะเธอ
พี่อินพี่อินเหมือนกันค่ะ
อ่าพี่อินเหมือนกันนะคะ เธอ
ยัน
มันเยอะเหรอ
มันอยู่
เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วก็ไปทำรีรายการรีรายการรายการรายการ reaction กันเลยค่ะไป
โอ้
อื
อินเดีย
ม
โอ้สวย
เอีย
โอ้ยสวยจัง
โอ้
เสียงเซ็กซี่มาก
โอ้
อืม
โอ้ชุดนี้สวยจัง
อ๋อโอ้สวยจัง
โอ้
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 โอ
เหมือ้นถือนั้นของยมทูตเลยอ่ะ
จริง
โอ้ โอ้
เก๋จัง
หลัวไม่ไหว
โอ้
อืมหล่อจัง
โอ้
ผมสั้นปะ
ใช่
โอ้ อือหือ
อ
โอื้
ม
โอ
โอ้สวย
้ ชุดนี้สวยเนาะเซตนั้นโอ้
อุ้ย production เยอะมากอะ อ๋อฮุกเป็นแบบนี้เหรอโอ้โหท่าแอมบะคลา
หล่อเลย
เออฮอตา
โอ้
เออ
โอ
โอ้้สวย
สันซิวต้องเข้าแล้ว
นางพญางูขาว <laughs> ไม่ไหวแล้วด้วยนะ
เหมือนชนเผ่าอ่ะเนาะ
อืม
จริงจริงอืมอืมหนูจะพูดเลย
อืม ว้าว ว้าวว้าว เออ
ดุจัง เออ
ไม่ดุ
performance ต้องดีแน่ๆเลยอ่ะ
อืม
สวยอ่ะ
เหมือนขึ้นบัลลังก์เลย เออ
เออ
สวยอ่ะ
จริง
โอ้
มูเตลูมาก
โอ้
มันคืออะไรอ่ะ
สวยจัง
อืม
ชุดสีแดงดีมากเลยอ่ะ
อืมอืมอืม คิ้วอีกแล้ว น่าจะ
อืม โอ้
โอ้
หล่อมาก
โอ้
โอ้ มาซาดุมาก
จริง
สวยจัง
เอ็ม วี ดีจัง
อืม
แล้วดูมี story ด้วยนะ
อืม
ชุดนี้ก็ดีอ่ะเซตนี้ดีมากเลยอ่ะ
ชุดชุดนี้สวย
อืม อ๋อน้อง
สวยจังเลย
โอ้บอกตา โอ้มันหลุมศพนี่นะ
มันใช่ไหมคิดเหมือนกันเลย
อืมใช่ใช่ใช่
เป็นยมทูตเหรอหมก
เออเหมือนเป็นยมทูต นี่เหมือนเป็นแวมไพร์เลยเมื่อกี้มีเขี้ยวด้วย
จริงเหรอ
อืม
ไม่ได้สังเกตโอ้ไปยิงยิง
โอ้
เออ
โอ้
เฮ้อ
คือ แบบเปลี่ยนอารมณ์มั้ง นึกถึงตอนมายาที่แบบไปเข้าจังหวัดลาตินนะ
อ่า
เออ
ไป
เออ
อืม
backup ผู้ชายล้วนไหมนี่ อืมผู้ชายล้วนจริง
โอ
โอ้โอ้โอ้
้ เอีย
เอ๊ะ
ก็แบบเอีย นะ
เอ๊ะ
เหมือนไอยาภาษาใต้เลยอะ
เอ้ย
ไอ้ยา
ไอยา
ลังกาอุกราแบบนี้เหรอเป็นไงกันบ้างรอบแรกฉันว่าเพลงก็ไม่ได้ฟังยากขนาดนั้นแต่ก็ยังฟังยากกันเข้าใจไหม
ฉันว่าฉันว่ามันเพราะแต่พอเริ่มตัดมูดอะมันแบบอืม
อ่าเออจริงไอไอ mood หลังใช่ไหม
อืม
mood hook ด้วยแบบคิดว่ามันจะแบบหนักกว่านี้แต่นี่ก็คือแบบมาแบบ
แล้วก็ MV ฉันว่า spoil ฉากเร็วไปอะ
ดนตรี อ่า
ข้างหลังก็เลยดูซ้ำ
อืมอืมไม่มันเขามันเป็น MV กล่องด้วยแหละแบบในถ่ายในกล่องหมดเลยอันแต่ว่าดูดูดูแบบ
ๆแต่ก็สวยนะ
เออดูดูดูสวยดูแบบว่า production เยอะ
อืม
มีหลายซีนหลายฉากที่แบบไม่ค่อยไม่ไม่ซ้ำกันมีแค่ซีน dance ไหมที่แบบว่าฉากเดิมมันแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆแบบนี้ที่รู้สึกนะ ส่วนเพลงก็แบบว่าแตกต่างจากฮิปมากแบบเหมือน MAMAMOO ทำเพลงไม่ไม่ซ้ำแนวเลยเธอแบบเปลี่ยนแนวตลอดนะนึกออกไหมเราก็ไม่ได้เห็นไม่เคยเห็นแนวนี้แต่ว่าแนวดนตรีก็คือนึกถึงอันนั้นจริงๆอ่ะไอ Egotistic กันแต่มันเป็นแนวนี้ไงเออใช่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 นึกถึงแล้วก็นึกถึงโกโกเบเบด้วย อืมใช่ประมาณนี้เอีย
อืม เอ
โกโกเบเบ เออเนี้ยเหมือนกัน ใครที่เป็นมูมูนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะที่ไหนกับคลิปนี้บ้างเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
물이 뚝 떨어진다. No, no, no.